Good morning, good morning ค่ะ Good morning from Virginia นะคะ ตอนนี้มะลิคุณยายนะคะ หลังจากเฝ้ามองกันทุกวันนะคะ บานแล้วค่ะ บานเต็มเลยหลายดอกเลยค่ะ ดูสิคะ เยอะเลย แต่ก็ยังมีตุมๆติดอยู่นะคะ เห็นไหมคะ กลิ่นนี้หอมชื่นใจมาก กลีบมันใหญ่ กลีบเขาใหญ่นะคะ แล้วก็ยาวนะคะ กลิ่นหอมหอมค่ะ ยังมีตุมๆติดอยู่นะคะ ก็คงต้องเก็บออกละค่ะ เพราะถ้าไม่เก็บก็จะร่วงนะคะ คุณยายไม่อยู่ ร่วงหลายดอกเลย ร่วงเหี่ยวเหี่ยวแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็ ก็ต้องเก็บ